อ้าวนะครับ ผมตวงติงพี่ พี่ตวงติงผมเสมอกลาง 1-1อ้าวหลังเกมกล้าวัดครับผม โอ้โหแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับบุกเปิดบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับรับการมาเยือนของ เชลซี ที่เรียกว่าก็เพิ่งตกรอบคาราบาวคัพไปแล้วก็แต่จริงๆคือบอลมันดีเชลซีทรงบอลมันดี เสียงอาจจะดูแปลกๆนะครับพอดีเพิ่งแข่งกีฬาสีกันไปแล้วก็ โอ้โหเต็มที่เต็มเต็มเต็มกันทีเดียวแล้วก็เชียร์บอลอีก นะครับ <coughs> ก็คือ วันเนี้ย คุณเบื่อการโชว์มึงมากเลยว่ะแม่งมันทำอะไรกันไม่ได้ บอลแมนยูบอลเชลซีวันนี้คล้ายกันเหมือนเดิมผมว่าคล้ายกันว่า รอเล่นรับ เสร็จปุ๊บไม่ใช่เล่นรับเล่นสวนคือเชลซีอ่ะเขาพยายามบุกเราหนักนะแล้วเขาบุกเราหนักตั้งแต่ต้นครึ่งแรกละตั้งแต่ครึ่งแรก จนจบครึ่งหลังเนี่ยคือเขา ทั้งเกมอ่ะเอาเขาบุกเราเต็มที่ แล้วก็แมนยูวันนี้มาตั้งรับ รอได้บอลจังหวะ ฉาบฉวยนู่นนี่นั่นก็เอาบุกไปปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ได้ยิงบ้างอ้าวไม่ได้ยิงบ้าง แต่ว่าคือเรียกว่าบอลมันมีประมาณ เกือบประมาณสักช่วง20นาที30นาทีเนี่ยแล้วก็ต้นครึ่งหลังนิดนึงที่มันจะมีความ บอลมันเหมือนปิงปองมันโต้ไปโต้มากลางสนามมันตัดกันปุ๊บแล้วสวนตัดกันปุ๊บแล้วสวน แต่รู้สึกว่าวันเนี้ยกลางสนามเราสู้เชลซีไม่ได้ยิงเราโดนกด เราโดนเขากดเยอะมากท่านผู้ชมครับคือ ต้องแล้วก็ต้องบอกว่าเกมสวนวันเนี้ย จังหวะจ่ายเข้านู่นนี่นั่นอ่ะโอเคจังหวะจ่ายแล้วสวนโอเคแต่จังหวะสุดท้ายเนี่ย หลายจังหวะ ที่แบบเปิดข้ามไปเปิดอะไรกันก็ไม่รู้หรือว่าการาโชได้บอลเพื่อนวิ่งไปจ่ายไม่แทง เซ็กซี่ได้บอลโอ้โหบูโน่ลูกนั้นตวัด สกิดให้เพื่อนอย่างสวยเลยเซ็กซี่ช้าช้าไป นะครับผมแล้วก็มีลูกการาโชได้ ยิงแรดฟอร์ดได้ยิงก็ชนเสาชนคานออกกันไปบ้างมีบูโน่กูซัดโอ้โหเล่นแบบ เล่นบอลจากโอลด์แทรฟฟอร์ดซัดไปถึงน่าจะเมอร์ซี่ไซด์อ่ะท่านผู้ชมครับโอ้โหคือยิงไม่เอาประตูอ่ะ ยิงเอามันอย่างเดียวลูกนั้นอ่ะคือแมนยูเนี่ยวันนี้ยังรู้สึกถึงความ ไม่ โอเคเกมมันดูไหลลื่นขึ้น จาก ยุคเทนฮากต้องบอกงี้ว่า นัดที่เจเลสเตอร์ผม มันดึกจริงๆแล้วผมก็ตื่นมาดูทันแค่ครึ่งหลังก็เลยไม่ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับแต่ว่า พอได้เห็นพี่รุชฟานนิสเตอรอยของเราที่พี่ม้าเนี่ยเราได้ ทำละเรียกว่าเป็นยังไงพอดูดีไหมยังไงนะครับผมซึ่ง ก็รู้สึกว่ามัน มันไม่รู้ว่ามันบอลมันดูไหลลื่นขึ้นนะ กว่ายุคเทนฮากบอลมันดูไปข้างหน้ามากขึ้นบอลมันดูเข้าพื้นที่สุดท้ายมากขึ้น แต่ปัญหาที่ผมยังรู้สึกว่าแมนยูยังเคลียร์แล้วก็ยัง แก้ปัญหากันไม่ตกคือ ตรงกลางในพื้นที่สุดท้ายในกรอบเขตโทษว่า ไอ้กูมาละกูมาเข้ามาโอเคกูพาบอลขึ้นมาปึ๊บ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  ผ่านจากแดนตัวเองผ่านจากแดนกลางคู่ต่อสู้เข้าพื้นที่สุดท้ายเข้ากรอบเขตโทษเขาเนี่ยกูจะทำอะไรต่อวะ การโชว์มาจี้จี้ กูจะทำอะไรต่อวะกูก็จี้อยู่อย่างนั้น แรชฟอร์ดมา กูก็มองเพื่อนกูเปิดเข้าไปก็ไม่มีใครฮอยลุนก็พิงเขาอย่างเดียวพิงมันทำอะไรไม่ได้นะ หรือ ผมเลยงงไม่ใช่งงผมเลยรู้สึกว่าเนี่ยยังเป็นปัญหาของยูไนเต็ดว่า พื้นที่สุดท้าย Final Third เราเนี่ยในกรอบเขตโทษเขาเนี่ย ไม่มีผลอะไรน่ากลัวเลยไม่มี เขาเรียกว่า action หรือไม่มี play style ที่มันแบบ ตายตัวหรืออย่างแมนซีมันก็จะเป็นว่า บอลออกซ้ายมาปุ๊บโดกูกิลิช อะไรว่าไปจี้จี้ไม่ได้คืนกับข้างหลังมองนู่นนี่นั่นแล้วก็ คืออ่ะ ไอแมนซีเขาก็จะมีสไตล์ในการที่ครองบอลก่อนเคาะกันเป็นรูปตัวยูเป็นเกือกม้าอ้าวรอ จังหวะไหนกองหลังอีกทีมเขาพลาดหรือเขาเผลอดันขึ้นมาสูงก็โยนเข้าไปหรือแทงเข้าไปถูกไหมหรืออย่างลิเวอร์พูลก็คือ จังหวะฉาบฉวยเน้นปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บสวนเร็วปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลังเข้ามาไม่ทันเราหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงนี่คือลิเวอร์พูลนี่คือแมนซีแต่แมนยูมันคือ มันดูยังไม่มีสไตล์ในการ เข้าทำที่ลงตัวจริงๆนะแล้วก็ดูไม่มีแบบแผนอะใช่ใช้คำว่าแบบแผนเนี่ย ดีที่สุด มันดูไม่มีแบบแผนนะท่านผู้ชมในการเข้าทำในการ กูจะจบสกอร์แบบเนี้ย กูจะต้อง บอลมาปุ๊บเพื่อน overlap เพื่อน overlap กูจ่ายต่อหาคนวิ่งเข้าฮอตตบเข้ากลางยิงไม่มี วันนี้ไม่มีแบบนี้เลยนะครับ หรืออาจจะเพราะว่ากรานาโชเราเห็นแก่ตัวไปหรือเปล่าวันนี้นะครับผมรู้สึกว่ากรานาโชเนี่ยวันนี้คือ แย่แย่มากนะครับคือแย่ในการตัดสินใจหลายๆลูกตัดสินใจห่วยมาก ท่านผู้ชม แต่ต้องพูดก่อนนะเอ้าจริงๆว่าวันนี้ เสมอเชลแมนยูในฟอร์มอย่างนี้ บางท่านอาจจะบอกว่ารุดฟานนิสเตอรอยมาไม่ใช่รุดฟานไม่ใช่รุดฟานนิสเตอรอยมานะครับแต่หมายถึงแบบว่าเฮ้ยดึกแล้วลิ้นเปี้ยเขาไปท่านผู้ชม บางท่านอาจจะบอกว่าพี่รุดคุมเนี่ยมันดีขึ้นนู่นนี่นั่นขึ้นแต่ผมก็ยังมองว่า รุชเนี่ยมันคือแบบแผนเดียวกับเทนฮากแค่มันมีประสิทธิภาพมากกว่า แค่อารมณ์นักเตะมัน พาไปมากกว่ามันเลยทำให้มันดูดีขึ้นนะครับ ซึ่ง แบบแผนทุกอย่างสไตล์การเล่นการยืนตำแหน่งนักเตะ ทุกอย่างมันยังเหมือนเทนฮาก มันแค่โค้ชคนละคน มันเลย เรียกว่า ในระบบเนี้ย มัน ต้องรออมรินทร์ต้องรออมรินมาติดตั้ง สไตล์ การเข้าทำสไตล์การเล่นอะไรแต่ที่จะสื่อก็คือ หลาย ผมในความคิดของผมคือเราเสมอเชลซีในบริบททีมอย่างนี้ แล้วบริบทเชลซีอาจจะตกรอบมาก็จริงนะครับแต่ว่า เชลซีช่วงนี้มันอันตราย แต่ละเอาดูนักเตะเขาดิแต่ละตัวถ้าได้ดูในเกมคือโอ้โห หนีหลอกลึกปุ๊บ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 ในพื้นที่แคบแมนยูกูบีบกันอยู่3ตัวแม่งฮึบปุ๊บปุ๊บปุ๊บหายฮึบปุ๊บปุ๊บหาย หนีมาได้ท่านผู้ชมโอ้โหเป็นไปได้ แล้วลูกยิงไม่แน่ใจไคเซโดใช่ไหม หรือใครยิงก็สุดสวยจริงๆครับนำกูดำได้อยู่5นาทีแม่งยิงแล้วไอ้ห่า นะครับซึ่งแบบ เชลซีมันอันตรายก็จริงๆ แล้วสไตล์การเล่นเชลซีทุกวันนี้มันคือการออกข้าง พื้นที่กว้างแล้วนักเตะเชลซีข้อดีของมันคืออะไรหลายๆคนนะหลายๆคนของเชลซีคือ วิ่งเร็ว เก่งในพื้นที่แคบ พวกแบบเวลาโดนบีบ pressing ปุ๊บเอาตัวรอดได้ แล้วก็ที่สุดคือความไว ผมว่าเชลซีในยุคนี้คือเกมรุกเนี่ยน่ากลัวด้วยความ นักเตะของเขาเนี่ยมันคล่องแล้วมันไว เกมสวนหรือเกมแทงเปิดพื้นที่ให้เชลซีคือจบจริงๆครับ แล้ววันนี้ก็แมนยูก็เกือบโดนหลายๆลูกดีว่าตรงกลางช่วยกันตัดบอลช่วยกันสกัด เกมรับเซนเตอร์แบ็กวิงแบ็ก ฟูลแบ็กทั้งหลายดาลอตเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่อาจจะมีบางจังหวะที่มันรั่วแต่มันก็ดีวันนี้มันเล่นดีแต่มาซาบุยเนี่ยโอ้โห โดยเฉพาะจังหวะ ช่วงหลังๆนะที่เนโต้มาอยู่ฝั่งซ้ายแล้วมาซาบุยเลื่อนตามไป สุดยอด เยี่ยมมากชอบมากนะครับ แล้วก็ดิลิกกับลิซานโดมาร์ติเนสวันนี้ก็เล่นดีมาก ครับผมแล้วก็ดิลิกอ่านจังหวะบล็อกโน่นนี่นั่นได้ยอดเยี่ยมจริงๆมีหลายจังหวะที่จะโดนยิง ดิลิกก็ไปบล็อกได้นะครับซึ่ง ยอดเยี่ยมอันนี้โอเคมากแล้วก็ โอนาน่าก็มีจังหวะไม่ได้มีจังหวะ super save แล้วกันแต่ว่ามีจังหวะได้ มีจังหวะที่มึงทำบอลหลุดนะ อันนี้น่าด่านะแต่ว่าโอเคเอาเสียประตูจากลูกที่มันโดนยิงเวอร์ขนาดนั้นมันก็ยอมรับ มันก็เป็นธรรมชาติท่านผู้ชมนะมึงจะให้ไปเก่งระดับไหนที่มึงมันจะไม่โดนยิงเลยอ่ะ มึงจะ clean sheet ได้ทุกนัด โอนาน่ามันไม่ใช่ประตูที่มันเซฟอุตลุดขนาดนั้นถูกไหมท่านผู้ชมครับถึงแม้ช่วงหลังมันก็จะเซฟมามากก็จริงแต่ว่าอย่างที่เรารู้กันโอนาน่ามันไม่ใช่ เดกีอาร์มันไม่ใช่ ลายย่าอะไรที่มันจะเซฟแบบโอ้โห แม่งล้มไปแล้วมึงจะกระโดดขึ้นมาเซฟได้ลายย่า นะครับมันไม่ใช่อย่างนั้นโอนาน่าถึงช่วงหลังก็จะชอบหล่อหล่อมากเซฟปุ๊บวิ่งไปบล็อกเขาอีกหล่อมากแต่ว่า นั่นไม่ใช่ main point นั่น main point คือจะบอกว่าโอนาน่ามันไม่ใช่โกที่มันจะเซฟ เก่งมากขนาดนั้น โอนาน่ามันเป็นโกที่แบบใช้เท้าดีซึ่งกูก็ไม่รู้ว่ามันดีจริงหรือเปล่านะ คือ มันก็คงดีแหละท่านผู้ชม นั่นแหละประมาณนี้อ้าววันนี้ ซึ่ง มาพูดถึงนักเตะดีกว่าทีละคนเลยกู กานาโชเนี่ย แหมมันไม่ได้เรื่องจริงๆนะท่านผู้ชมอ่ะ ยูไนเต็ดวันนี้ครับมาใน ระบบ เดิมเหมือนเดิมทุกอย่างเกมจากเกมที่แล้วนะครับผมโอ้แต่กูกลัวว่า อาทิตย์นี้แม่งเตะ2แมตช์มีเจอบอลยูโรเจออะไรโปคาใช่ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ามีเจอวันพฤหัสแล้วก็ไปเจอวันอาทิตย์อีกโอ้ เหนื่อยตาย อ่ะครับวันนี้แมนยูมาในระบบ 4-2-3-1 ในตำนานนะครับผมโกโอนาน่าแบ็คขวาเป็นดาลอต แบ็คซ้ายเป็นมาสโรอุยแล้วก็เซนเตอร์คู่เป็นมาไทดิลิกกับลิซานโดมาร์ติเนส ดาลอตวันนี้ มีหลายจังหวะที่พรวดไปหน่อยพรวดหรือแบบ ทำให้ เนโต้ตอนที่ยังอยู่ฝั่งซ้ายมีแบบ คือเนโต้แม่งอันตรายจริงๆมีจังหวะแบบสับสับสับแม่งยิงแล้วเกือบเข้าอู่วันนั้น อันนั้นกูกลัวมากท่านผู้ชมครับ แล้วก็ ยังแล้วมีจังหวะเข้าแบบพรวดซึ่งผมว่าเข้าพรวดเกิน ไอจังหวะที่มันเชลซีมันสวนมาแล้วเนโต้ได้บอลปุ๊บ ดึงหนี ดึงหนีมา แล้วก็ดาลอตมันก็ไปโถมตัวใส่เขามันก็เป็นฟาวล์นะซึ่งอันนี้ก็แน่นอนชัดเจน ก็ ไม่แย่ไม่ดีครับวันนี้ดาลอตมันก็ทรงๆแต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นกว่า ก่อนหน้านี้ก่อนในช่วงก่อนหน้านี้ที่มันเหี้ยไปเนี่ยอันนี้มันดีขึ้น อาจจะเพราะไม่ invert ป่าวะ เกมนี้ผมพูดมาตั้งแต่เกมที่แล้วนะ ว่าแบบดาลอตมัน invert น้อยลงแต่วันเนี้ย อาจจะไม่สังเกตอาจจะเพราะผมไม่ได้สังเกตแต่วันนี้ผมไม่เห็นดาลอต invert เลย อาจจะมี ผมอาจจะไม่ได้สังเกตท่านผู้ชมจริงๆถ้ามีหรือ ไม่มียังไงบอกใน ช่องคอมเมนต์นะครับผมพูดคุยกันได้ มาสราอุยวันนี้ยอดเยี่ยมมากโดยเฉพาะช่วงที่เจอกับ มุดไอเนโต้นะคือเยี่ยมมากแล้วก็ช่วงแรกๆที่มูดิกอยู่ก็ โอ้โห เอ้ยไม่ใช่มูดริกมาดูเอเก้ขออภัยท่านผู้ชมก็ยอดเยี่ยมก็เก็บมาดูเอเก้ได้เยอะอยู่ แล้วก็ช่วงเติมวันนี้ โอ้โหมาดูเติมหนุกมากเติมมันมากครับผมซึ่งผมมองว่า ถ้าเล่นแบ็กซ้ายได้ขนาดนี้ อาจจะไปเล่นแบ็กซ้ายถาวรเลยไหมแล้วเอาดาลอตมาเล่นขวาอย่างยาวๆเพราะว่า เราก็เห็นแล้วว่าดาลอตมาเล่นซ้ายได้เยี่ยมมากเลยท่านผู้ชมครับ ซึ่ง อ่ะเราอาจจะคุยนอกเรื่องนิดนึงแต่ว่า มันเป็นการพูดถึงอนาคตคือ รูเบนอมรินเนี่ยเขาจะเล่นหลัง3แล้วมีวิงแบ็ก2ฝั่งใช่ไหมอ่ะฝั่งขวาโอเคเป็นดาลอต ของสัมปทานไปก่อน ซึ่งผมยังไม่รู้นะเพราะเขายังไม่มาถูกไหม แต่ถ้าเกิดมัสอุยเล่นได้อย่างเงี้ยแล้วเรายังไม่เข้าตลาดซื้อขายหน้าหนาว ลูกชอยังไม่หายเจ็บกลับมามาเลเซียยังไม่หายเจ็บกลับมา ใช้มัสอุยไปก่อน ใช้มัสอุยในตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งซ้ายไปจะดีมากสำหรับผมนะ แล้วก็หรืออาจหลายๆท่านน่าจะบอกแฮร์รี่อามาสใช่ไหม ซึ่งผมก็ ใช่แฮร์รี่อามาสวะอามาสดิที่เป็นแบ็กซ้ายอ่ะดาวรุ่ง ซึ่งผมก็รู้สึกว่าอามาสมันก็เก่ง มันก็โอเค มันเป็นดาวรุ่งผมยังรู้สึกว่ามันเป็นดาวรุ่งเกิน แล้ว อาจจะลงได้ฮะแน่นอนเราต้องให้โอกาสกับเด็กแต่ว่าไม่ใช่เก็บในพรีเมียร์ลีกที่มันเจอเกมแบบใหญ่ ถ้าเทียบปอนต่อปอน มาซาอุยภาษีดีกว่า แล้วก็เล่นแบ็กซ้ายได้วันนี้เล่นได้เนียบถึงอาจจะมีบางจังหวะที่แบบ พรวดบ้างอะไรหลุดตำแหน่งบ้างก็จริงแต่ว่าเกมรุกดีเกมรับแน่น นะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องการ มาไทยลิลิกกับ ลิซานโดมาร์ติเนสวันนี้สองคนนี้ ยอดเยี่ยมมากเก็บ ข้างหน้าของโอ้เก็บโคพาเมอร์เอาเรื่องนะลิซ่าวันนี้โคพาเมอร์ นู่นนี่นั่น โคพาเมอร์แจ็คสันเอย ไคเซโดเอย มาดูเก้เอยก็โอ้โหลิซานโดเก็บให้หมดเลยนะครับเกือบโดนใบแดงด้วยแต่ว่า อาจจะมีดราม่าแต่ผมมองว่าใบแดงจังหวะนั้นไม่ใช่ใบแดงเหมือนกันมันเป็นจังหวะที่ คาว่าโคพาเมอร์อ้าวเดาะบอลขึ้นไปปุ๊บแล้วผมรู้สึกว่าขามันอ่ะย่อลงมา หัวเข่ามันย่อลงมาใกล้พื้นทำให้ลิซานโดเราก็ มันไปโดนเข่าเขาซึ่ง มันไม่ได้สูงมากสำหรับผมนะมองก็เลยไม่ฟาวหรอก มันให้ดิลิกวันนี้อ่านจังหวะบล็อกอ่านจังหวะนู่นนี่นั่นได้ดีแต่ว่ามีจังหวะที่เกือบโดนเหมือนกันนะจังหวะ ปล่อยบอลตกแล้วแจ็คสันไปได้บอลอะไรนี่แหละ ก็อันตรายเหมือนกันลูกนั้นดีที่เอนโซแม่งยิงข้ามคานไปเองนะครับผม มาดูเก้ยืนคู่กับคาเซมิโร่โอ้โหวันนี้ คู่กลางทำงานกันหนักมากแล้วเป็นกลางรับทั้งคู่ ผมมองว่าถ้า ไม่รู้มาตรงกลางน่ะไม่รู้อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ แล้วก็ไม่ก็อีริกเซนถ้าไมนูหรืออีริกเซนมาในวันนี้ตรงกลาง มันจะ ค่อนข้างลื่นไหลขึ้นผมสำหรับผมอยากให้เป็นไมนูมาตรงกลางมากกว่า มันจะมีความ การเอาบอลมันจะมีตัวเอาบอลขึ้นอ่ะโอเคอูกาเต้ก็เอาบอลขึ้นได้มีจังหวะได้เอา บุกขึ้นมานะครับแต่โดนไปฟาวก่อนหน้ากรอบเขตโทษ ก็มีหลายจังหวะที่อูกาเต้ก็ได้ดันขึ้นมาสูงแต่ว่า มันเป็นกลางรับคู่ อาจจะวันนี้ผมว่า ด้วยความที่ไม่ดูเจ็บแล้วก็ อีริกเซนไม่ผ่านความฟิตวันนี้นะครับผมก็เลยไม่ติดทีมมา มันก็เลยก็เหลือ2คนนี่แหละที่มันต้องลงมาเล่นแล้วซึ่งมันกลายเป็นกองกลางตัวรับ2คน แบบได้บั้นไพวัด มันทำให้ เกมลุกเรามันดูโดนเหมือนโดนตัดขาดไปนิดนึงนะครับผม มันไม่มีตัวลากขึ้นไปมันไม่มีตัวแบบ เลี้ยงหลบ1ตัว2ตัวแล้วค่อยจ่ายอะไรอย่างนี้มันไม่มีมันเป็น อูกาเต้ที่ได้บอล อ่ะโอเคกูจะไม่ได้บุกมาก แต่มีจังหวะกูก็พุ่งขึ้นไปเหมือนกันคาเซมิโร่ อันนี้ไม่วิ่งเยอะ ได้บอลโยนขึ้นไปปุ๊บนู่นนี่นั่นไป จ่ายยาวซึ่ง ก็ มันก็ตามวัยเขานะท่านผู้ชมครับถูกไหม ก็เล่นได้กันได้ดีมากแล้วก็ช่วยกันสกัดลูก ช่วยกันชะลอตรงกลางเกมสวนเชลซีได้เยอะมากนะครับผม ฝั่งไหนก็ดีแรชฟอร์ดกานาโชผมว่าวันนี้เฮียงู แรชฟอร์ดดีกว่าแรชฟอร์ดดีกว่ากานาโชบทเยอะ มาคัสแรชฟอร์ดโอ้ท่านผู้ชมขออภัยเมื่อกี้ ฟุตฟัดจริงๆคือเป็นหวัดด้วยแล้วก็เสียงไม่ไหวด้วยวันนี้ นะฮะแต่ว่า ตอนแรกจะไม่คือตอนแรกกะว่าจะไม่ไหวแล้วอาจจะไปนอนแล้วแต่ว่า ไอ้ไหนๆกูก็ดูวะแล้วเกมที่แล้วแม่งไม่ได้มาด้วย ใช่ครับว่ามาก็มาวะ แรชฟอร์ดวันนี้ แรชฟอร์ดยืนฝั่งขวา แล้วก็มีบางจังหวะที่เปลี่ยนไปเล่นฝั่งซ้ายบ้างมันก็จะสลับกันอยู่ในสองคนนี้นะซึ่งผมรู้สึกว่าวันนี้แรชฟอร์ดเนี่ยอันตรายกว่ากานาโช แล้วก็จังหวะได้โอ้มีแรชฟอร์ดได้ยิงกี่ทีวะ ได้ยิงทีเดียวเองมั้งใช่ไหมก่อนจบครึ่งแรกเลย action สุดท้ายเลยที่ มันยิง ผมมองไม่ทัน แต่ลูกนั้นอะบรูโน่น่าจะเป็นบรูโน่แล้วเปิดเข้ามาปุ๊บแรชฟอร์ดแม่งแปร แล้วไปโดนเสาโดนคาน ผมไม่รู้ว่าบอลมันคือเพราะมันโค้งแล้วมันแบบ วางนู่นนี่นั่นยังไงแต่ว่าเสียดายแล้วก็เป็นจังหวะเดียวที่ผมเห็นว่าแรชฟอร์ดได้จบสกอร์ อ๋อไม่มีจังหวะอีกอันนึงก็ได้ซัดแต่ว่าเป็นตรงตัวของ ไอ้ซันเชสนะครับผมซึ่ง ก็ไม่มีความน่ากลัว มี ผมว่าวันนี้แมนยูยิงและอันตรายที่สุดคือลูกแรชฟอร์ดก่อนจบครึ่งแรก ไอ้ได้ยิงหน้าจ่อเสานั่น แล้วมันไม่เข้าอ่ะนั่นแหละคืออันตรายที่สุดถ้าไม่นับรวม ลูกเพนัลตี้ของบูโน่ นะครับซึ่งสุดท้ายก็โดนถอดออกไปแรชฟอร์ดแต่ผมมามองว่า วันนี้แก เล่นดูมีชีวิตชีวามากขึ้นลงมา track back เล่นสนุกสนานมากขึ้นแต่กลับกันอ่ะ ใช้คำนี้ จากแรชฟอร์ดที่เมื่อก่อนนะไม่นานที่ไอ้เหี้ยแม่งเป็นหนึ่งมุ่ง ทุกวันนี้จ่ายมากขึ้นท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะมันจ่ายมากขึ้น มัน cross บอลมากขึ้นอาจจะ cross บอลเหี้ยก็จริงนะแต่มันก็ยัง cross นะมันยังจ่ายบอลเยอะนะมันยังเปิดแบบ มันเอาได้ลุ้นอยู่วะ แต่กลับกันครับท่านผู้ชมครับ จากคนที่ฟอร์มดีมาตลอดจากคนที่เป็น หัวใจ ในเกมรุกมาโดยตลอดในซีซั่นที่แล้วใน2ซีซั่นที่แล้ว กรานาโชครับโอ้โห ไม่ใช่แค่วันนี้แต่ช่วงนี้เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห ท่านผู้ชม โดยเฉพาะวันนี้ การตัดสินใจห่วยแตกมาก บรมมากวันนี้ท่านผู้ชมครับคือ เพื่อนวิ่ง ใครว่ามัสราอุยวิ่ง มัสราอุยไปมัสราอุยวิ่งปึ๊บไอ้เหี้ยมึงไม่จ่าย3ตัวบังอยู่มึงแหวกต่อโอ้ท่านผู้ชมไม่ไหวว่ะ แล้วก็มีจังหวะ แบบ คือจะจี้จะเลี้ยงจะตัดเข้ากลางอย่างเดียวคือ ไม่ได้พี่มันไม่ไหวแล้วโอ้โหมีจังหวะ ได้ยิง2รอบ ที่แบบหน้ากรอบ แล้วก็ไม่เข้าแล้วก็ไปตรงตัวเขายิงเบาๆยิงทั้งซ้ายทั้งขวาสรุปมึงจะถนัดเท้าไหนหรือมึงจะไม่ถนัดเลยตอนเนี้ย หรือมึงจะยิงไม่ได้เลย โอ้โห ท่านผู้ชม แล้วมีใกล้เคียงของกานาโชที่สุดคือ ลูกที่มันได้วอลเล่อะลูกที่มันได้วอลเล่แล้วมันหลุดออกไปนิดนิดนึงอะ ถ้าลูกนั้นเข้าเนี่ย วันเนี้ย จะด่าเหมือนเดิมแต่จะยังชมอยู่ แต่วันเนี้ยไม่มีอะไรให้ชมเลยกานาโช พูดจริงๆอ่ะจังหวะเอาบอลขึ้นมาโน่นนี่นั่นโอเคมันคือมาตรฐานที่คุณควรทำได้ดีแต่ทว่า แล้วจังหวะจบสกอร์ที่มึงเป็นหน้าเป้าจังหวะจ่ายบอลให้เพื่อนในพื้นที่สุดท้ายมึงหายไปไหน สิ่งที่มึงเคยทำได้ดีมาก่อน ช่วงก่อนหน้านี้ หายไปไหน เล่นกับเพื่อน 1-2แล้วมึงวิ่งแล้วมึงตบเข้ากลางแล้วมึงยิงเองก็ได้ไม่มีใครว่าหรอกแต่มึงจ่ายก่อน นะครับตอนเนี้ยจากที่เราเคยบ่นแรชฟอร์ด เราใช้คำเดียวกันเราใช้ทุกอย่างเหมือนกันในการบ่นกานาโชเลยเว้ยสุดท้ายคือ กูว่าใครเล่นฝั่งซ้ายเหี้ยทุกคน ใครเล่นฝั่งซ้าย เหมือนแบบมันจะเป็นการ command ว่ากูอยู่ฝั่งซ้ายนะกูต้อง จี้กูต้องเลี้ยงกูต้อง ยิงเองกูต้องไม่จ่ายเพื่อน เหมือนมันเป็นอย่างนั้นไปแล้วแล้วใครไปเล่นฝั่งขวาก่อนหน้านี้กานาโชไปเล่นฝั่งขวาก็เล่นดี วันนี้เอาแรชฟอร์ดไปเล่นฝั่งขวาไอสัตว์ดีเฉยเลยกานาโชแม่งแย่ ดีจริงๆเลยทีมกู ไม่สมดุลไม่มีความแบบอะไรสักอย่างนะครับผมดีบ้างไม่ดีบ้างโอ้ยตายแล้วหัวจะปวด อ้าวบรูโน่เฟอร์นันด์โฟคิงวันนี้ยิงเพนัลตี้พาแมนยูขึ้นนำ ได้สัก5นาที พวกกูมีความสุขเลย5นาทีไม่เป็นไรเสมอเชลซีก็โอเควะ วันนี้บรูโน่เล่นได้ ผมมองว่ามาตรฐานเขาเริ่มกลับมา ความมั่นใจความที่เด็ดที่ขาดแล้วก็ลูก แทงลูกโยนเขาดูดีขึ้นมันดูชีวิตชีวาเขาดูกลับมา มันดูมีความ พูดว่าไงดีท่านผู้ชมมีความแบบ มีความใกล้เคียงบรูโน่คนเดิมนะผมยังไม่พูดว่าตอนนี้บรูโน่กลับมาเป็นคนเดิมที่เคยเป็นเดอะแบกที่เคยช่วยเราได้นู่นนี่นั่นยังไม่เป็นคนเดิม แต่ว่าเริ่มกลับมาละเริ่มกลับมาจากช่วงโอ้ยก่อนหน้านี้ไอ้ต้นฤดูกาลคือแย่มากว่า ทำอะไรไม่ได้เลยนู่นนี่นั่นนะครับท่านผู้ชม ทุกวันนี้กลับมาแล้ว ไม่ใช่กลับมาแล้วดีขึ้นแล้วและเชื่อมั่นว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆตอนนี้กูยังไม่รู้เลยบรูโน่มันจะไปเล่นตรงไหนในของแผนของอโมริม แต่กูว่าได้เล่นแน่ๆแหละแต่กัปตันนะเอ้ามันต้องเล่นน่ะแต่ไม่รู้มันจะเอาไปตรงไหน ถูกไหมเอาสาบานจริงๆเพราะว่า พูดด้วยความจริงใจกูดูบอลกับแนท แล้วก็ฟังเขาวิเคราะห์แล้วก็ดูตามว่าว่ะอมัดยังไงมันก็ต้องเป็นอมัด แรชฟอร์ดการาโชก็ได้แต่ผมรู้สึกว่าผมชอบอามัดเดียโลมากกว่าการาโชตอนนี้นะ อามัดแรชฟอร์ดฮอยลุนเอาหน้า3ตัวตรงกลาง2ตรงกลาง2อุกาเต้ ไมนู หลัง3โยโรนอกเรื่องแป๊บเดียวโยโร ดิลิกลิซ่า ซ้ายมาสราอุยขวาดาลอตบูโน่กูอยู่ไหน อาจจะเปลี่ยนอามัดไม่เอาเป็นบูโน่ ลงมาแล้วเล่นเป็น3 3อะไร3 5เหรอ3 5 1 2เหรอไม่รู้หุบ เป็นบูโน่ ตรงกลางแล้วก็หน้า2คนเป็นแรชฟอร์ดกับฮอยลุนอยู่ตรงกลาง2คนนี้เหรอไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมอ่ะแต่ไม่เป็นไรอนาคตคืออนาคตอันนี้คือ เรียกว่าคิดให้ฟังแล้วกันคิดความคิดเห็นส่วนตัวคือ กำลังพยายามคิดว่าบูโน่กูจะไปลงตรงไหนได้เพราะว่าถ้าฟอร์มดีอย่างนี้กลับมา และอมรินมาติดตั้งระบบที่มัน maybe อาจจะดีขึ้นหรือยังไง ก็อยากให้บรูโน่เขากลับมาเพราะก็บรูโน่นี่เป็นนักเตะที่ชอบมากเลยนะเป็นนักเตะที่แบบ โอ้โหตอนมาโซชาครึ่งฤดูกาลอะ เอาอย่างเดียวเลย อ่ะ รัชมุชเดอะพักพิงฮอยลุนกลับมาอีกแล้วครับ พิงอย่างเดียวพิงพิงพิงโดนผลักล้มพิงพิงโดนผลักเตะล้มไม่มีเหี้ยเลย เฮ้ยวันนี้พูดเหี้ยเยอะมากท่านผู้ชมขออภัยจริงสำหรับคำหยาบแต่วันนี้แม่ง จริงๆแล้วแบบ มันดูดีขึ้นแต่มันยังมีบาง นักเตะที่ จริงๆผมเริ่มรู้สึกว่าตอนเนี้ย เรารู้แล้วว่าปัญหาคือใคร เราเริ่มรู้แล้วว่าปัญหาคืออะไรบ้าง เอ้าหลายหลายท่านบอกกูรู้ตั้งนานแล้วปัญหาคืออะไร แต่ผมมองว่าวันเนี้ยตอนเนี้ยมันเด่นชัดขึ้นมาว่า ก่อนหน้านี้เราจะไปด่าเทนฮากว่าโอ้โหมึงทำอะไรว่าเทนฮากแม่งห่วยนู่นนี่นั่น แต่ทุกวันเนี้ยไม่ใช่เทนฮากรุดฟานนิสเตลรอยคุมอยู่ขัดตาทัพ ทรงเกมดีขึ้น เก็บชัยชนะได้ ไม่แพ้เชลซี ที่ฟอร์มเขาดีอ่ะถูกไหมผ่านเข้ารอบคาราบาวครับ มันทำให้มันดูดีพอองค์คือพอทีมมันดูดีเราจะเห็นจุดด้อยแล้วว่ามันคือตรงไหน มันคือตรงใครบ้างที่แม่งแบบ ห่วยห่วยหรือว่าใครบ้างที่แม่งเป็นแบบ จุดตัวปัญหาของยูไนเต็ดตอนนี้อ่ะ ที่แบบมันต้องพัฒนาตัวเองไม่ใช่การไม่ได้จะไปสื่อว่าให้มันขายทิ้งนะเว้ยแต่บอกว่าคือมันมึงต้องพัฒนาแล้วตอนเนี้ยนะครับถ้า รอโค้ชใหม่แล้วมึงยังเล่นเงี้ย โอ้ยโทษขายนะ ไม่รอดนะ แล้วก็ฮอยลุน แบบคือมั่นใจผมเชื่อนะเว้ยว่าฮอยลุนจะดีกว่านี้ได้เยอะมาก แล้วก็ฮอยลุนนั่นคมมากแต่วันนี้ไม่ได้ยิงเลย วันนี้ไม่เห็นฮอยลุนยิงเลยท่านผู้ชม ผมมองว่าแม่งเพื่อนไม่เล่นด้วยกันซ้ายขวาบูโน่เนี่ยก็พยายาม อาจจะ แมนยูเหมือนที่สเตฟานใช่ไหมเคยพูดว่าแมนยูแม่งไม่ชอบแทงตรงกลางไม่ชอบเล่นตรงกลางอ่ะ ที่แบบแทงแม่งไปเลยไอ้เหี้ยให้ฮอยลุนไปยิงอ่ะหรือแกนโช แรชฟอร์ดมึงตบมาเลยฮอยลุนแม่ง tap in ได้อยู่แล้ว นะครับผมเอ้า ประมาณนี้เดี๋ยว รออีกรุชฟานิสรอจะได้คุมอีกประมาณ2เกมคือเกม เจอ บอลยูโรอ่ะที่จะเตะวันพฤหัสเนี่ยผมจำชื่อทีมไม่ได้จริงขออภัยกับเจอเลสเตอร์ซิตี้อีกครั้งหนึ่งในพรีเมียร์ลีก แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นเบรกทีมชาตินะครับหลังจากเบรกทีมชาติจบอโมรินจะมาคุมเรียบร้อย ก็ต้องรอดูว่าพี่รุธเราจะได้อยู่ต่อหรือเปล่าหรือว่า อาจจะต้องออกไปตะเวนเล่ร่อนที่อื่นนะครับผมแต่ว่า ก็หวังก็คือรู้สึกว่าอยากให้แกอยู่ต่อนะเพราะผมรู้สึก แกยังไม่ได้ใช้ ประสิทธิภาพแกเต็มที่อ่ะถูกไหมท่านผู้ชมแม่งอยู่กับเทนฮากแป๊บเดียวเองแล้วก็ ในช่วงที่มัน ฟอร์มนักเตะฟอร์มทีมโดยรวมมันแย่มันแพ้ มันไม่มีใครสามารถดึงประสิทธิภาพศักยภาพตัวเองได้ออกมาดีที่สุดหรอกถูกไหม อ่ะเอาเป็นว่าประมาณนี้ ชอบคิดเห็นยังไงนะครับผมพูดอะไรติดขัดหรือว่ายังไงต้องขออภัยท่านผู้ชมจริงๆแม่งวันนี้ไม่สบายจริงๆหนักมาก นะครับเสียงไม่ไหวเลยตอนนี้แล้วก็ฟึดฟัดเลย นะครับผมอ่ะผมว่าชอบ กล้าวัดกดไลค์กดแชร์กดกริ่งกิ้งกิ้งกิ้ง พยายามมาอัปเดตให้ได้เยอะที่สุดแม่งคือช่วงนี้คือจะเข้ามหาลัยท่านผู้ชม มันก็จะมีภารกิจธุระส่วนตัวที่เยอะค่อนข้างหนัก แล้วก็งานที่ล้นตัวอยู่ช่วงนี้นะครับ อาจจะเป็นว่า จะมาเต็มที่เท่าที่ทำได้ เกมไหนไม่ได้มาขออภัยนะที่นี้ เป็นว่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งแล้วก็ คอมเมนต์ใต้ล่างนะครับผม อยากพูดคุยกับท่านผู้ชมอยากรอฟังอ่านเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะไปวันนี้สำหรับผมถือว่าโอเคฝันดี ไม่แพ้คือโอเค จริงๆตอนนี้แมนยูไม่แพ้คือโอเค เอาไปเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม